หัวข้ออุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ในกาญจนา การแข่งขันความเร็วที่ส่งผลให้เกิดการชนกันแรง ในเหตุการณ์เสียงดังระเบิดใจของกลุ่มเพื่อนๆที่อายุเพียง 15 ปีที่ได้ทำการแข่งขันความเร็วด้วยรถจักรยานยนต์บนทางด่วน ถนนวงแหวนกาญจนาได้ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุที่เสียชีวิต 2 ราย และบาดเจ็บอีก 1 ราย ซึ่งกระทบทั้งกลุ่มเพื่อนและคนในพื้นที่รอบๆ การเกิดเหตุนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 2:40 น.ในวันที่ 4 พฤษภาคม 67 ที่ถนนวงแหวนกาญจนา หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นได้แข่งขันความเร็วกันด้วยรถจักรยานยนต์ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุและเข้ามาทำการสอบสวนที่เกิดเหตุทันที ตามรายงานจากพยานบางท่านคณะเจ้าหน้าที่รับสารวัตรได้สังเกต เห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์กว่า 20 คัน ที่ได้แข่งขันกันอย่างรุนแรงบนถนนด่วน โดยเน้นให้ความสำคัญกับความเร็วและความเสี่ยงของการจัดแข่งขันอย่างไม่ปลอดภัย ในตอนนั้นคณะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุและเข้ามาทำการสอบสวนที่เกิดเหตุทันที ซึ่งพบว่ามีรถจักรยานยนต์อยู่บนถนนและมีร่องรอยชนอย่างรุนแรง ในขณะที่การตรวจสอบบริเวณเจ้าหน้าที่พบร่างกายของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ซึ่งนอนอยู่บนถนนพวกเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การชนกันนั้นมีผลเสียร้ายมากขึ้น การเกิดเหตุนี้ยังเป็นเหตุให้ผู้สูงอายุหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ได้ให้คำพูดของเขาว่ามักจะมีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์มาประลองความเร็วกันอยู่เป็นประจำ เจ้าหน้าที่จึงได้เริ่มทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยการเรียกคณะเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตและพยานเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อจะสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุของเหตุการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน